ด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับก็ประชุมร่วมกันกับคณะทำงานเพื่อที่จะเตรียมการจัดตั้งศูนย์คัดกรองโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้ประกันตนทั้งสามมาตราครับ ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีครับนายสุรชัยชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานครับท่านเป็นประธานในการประชุมร่วมกับฝ่ายปกครองหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดโรงพยาบาลในเครือข่ายในจังหวัดชลบุรีนะครับสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสามเนี่ยนะครับที่พบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการทำให้เชื้อเกิดการแพร่กระจายในวงกว้างอีกทั้งในพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมีนิคมอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากประกอบกับกระทรวงแรงงานเองมีนโยบายในการช่วยแบ่งเบาภาระด้านสาธารณสุขในการจัดตั้งศูนย์ตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้ประกันตน มสามสิบสาม และ มสามสิบเก้า รวมไปถึง มสี่สิบ เพื่อคัดกรองและค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อเชิงรุกสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนและนักท่องเที่ยวจากการประชุมดังกล่าวครับที่ประชุมก็มีมติให้จัดตั้งศูนย์คัดกรองโควิด สิบเก้า ที่หอประชุมอำเภอศรีราชาโดยจะเริ่มเปิดศูนย์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ผู้ประกันตนที่จะได้รับสิทธิ์ตรวจคัดกรองจำนวน สองหมื่นห้าพัน คน สามารถตรวจสอบสิทธิ์และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชลบุรีครับ